เออใช่
หรืออย่างนี้ก็ได้
ยังไง
เราก็ นี่เราก็สดไปเลย
เดี๋ยว
ผัวผัว
แล้ว ถ้าท้อง ถ้าท้องนะ
ก็
เรามีสามสิบบาทคลอดฟรี
เออ
ท้องไปเลยต่อให้เรา
เออ
เดี๋ยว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 มันจะมีคนทำอย่างนี้เหรอบ้าแล้วไม่มี
ยังไม่อยากจะไปก็ แล้วถ้าติดเอดส์นะครับ ติดเอดส์เนี่ยเราก็มักไปเอายาฟรีที่โรงพยาบาล
เราก็ไปเอายาฟรีที่โรงพยาบาล
อ๋อแบบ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 ที่หมอเขาบอกกันนะ
เออ
อ่า
ใช่
แบบเป็นพวกหมอเขาบอกกันนะ
แล้วก็เอายามาทำหาย
อ่า
เออ
เออ
แล้ว
เออ
สมมุติว่าเราดื้อยาแล้วเราก็มีพระบาทน้ำพุก็มีเหมือนกัน
แล้วกูกูจะบอกให้ว่ายาเอดส์เนี่ยกูไม่กูไม่เคยเป็นนะแต่กูอ่านมา ผลข้างเคียงมันเหี้ยมากเลยใช่ไหม
เอาเอาจริงๆนะมันมันค่อนข้างเหี้ยแต่ว่ามันก็เหมือนคนเป็นโรคเป็นเอานี้อันนี้พูดในในฐานะคือเราก็ไม่อยากจะพูดให้คนเป็นเอดส์ดูแย่จริงๆมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นคนเป็นเอดส์เดี๋ยวนี้มันเป็นโรคเรื้อรังแล้ว
เออ
ใช่ใช่มันมันมีคนเป็นเอดส์ที่ใช้ชีวิตได้เป็นคนปกติตั้งเยอะแยะแล้ว
ใช่
เอาล่ะ
อ่าจะเล่นมากไปเดี๋ยวจะ
มีนักบาสที่แบบ
เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
มีนักบาสที่แบบเป็นเอดส์ตั้งแต่ยี่สิบเพราะเหตุผลอะไรไม่รู้นักบาสอเมริกาตอนพูดวันนี้มันก็อยู่มีชีวิตดีห้าสิบหกสิบปีแล้ว
อ่า อ่า มันเหมือนเอาง่ายเทียบกันง่ายมันเหมือนยาจิตเวชอ่ะผลข้างเคียงมันก็เยอะพอๆกันอ่ะ
เออ อ๋อ ก็ต้องกินไปเรื่อย
อ้วกแตกอ้วกแตน
ต้องกินไปเรื่อยๆใช่แต่ว่า ในสำหรับบางคนกินไปสักพักมันก็ชิน
ๆอ๋อ
ใช่
อ่าพอกินไปสักพักรู้สูตรยาที่ใช่ แล้วก็เลยได้แค่กินยาทุกวันทุกวันแล้ว
อ๋อมันจิตเวช
รักษาร่างกายให้แข็งแรง
ใช่
ออกกำลังกาย
เชื้อมันก็จะแทบไม่มี
ใช่มีแต่ไม่ออกฤทธิ์อ่ะ
อืม อ่า
คนที่กินยาสม่ำเสมอและร่างกายแข็งแรงจริงๆนะถึงขนาด
อืม
ตรวจแบบแทบไม่เจอก็มีอ่ะ
อืม
อืมเท่อะ
คือตรวจแบบวิธีพื้นฐานไม่เจออ่ะต้องตรวจแบบซับซ้อนอ่ะถึงจะเจอนึกออกไหมคือเชื้อมันมีน้อย
อ่า
อ๋อ
มากคือคือเชื้อมันโดน suppress ไว้ไม่หมดแต่ว่ามันน้อยมาก
แต่อย่างไรก็ตาม ต่อให้มันได้ยาฟรีแล้วยามันก็ได้ผล
เราก็ไม่มีใครอยากเป็นเอดส์กันหรอก
เออไม่มีใครอยาก
ครับ
มึงทำ
ใครจะอยากเป็นเอดส์วะไอ้เหี้ย
ทำไมมึงจะถึงต้องอยากเป็นคนที่ต้องกินยาตลอดชีวิต
ใช่ครับ
ลำพังกูกินยาจิตเวชเนี่ยกูก็จะอ้วกแล้วนะเบื่อใจห่าต้องกินทุกวัน
ใช่ นั่นแหละ
แค่เอาง่ายๆอ่ะ ถ้าถ้าไม่รู้ว่ามันเหี้ยแค่ไหนนะวิตามินซีซื้อมาทุกวันแล้วมึงลองกินไปทุกวันอ่ะ ถึงมันจะดีกับสุขภาพก็เหอะ
มันก็อร่อยนะเว้ย
เอออร่อย
เออว่ะวิตามินซีมันดีกว่าเยอะเลยว่ะ
เออ
ต้องเอาอะไรต้องเอาต้องเอายาอะไรดี
ไม่ไม่มึงต้องระลึกว่าวิตามินซีเนี่ยลืมกินก็ไม่เป็นไรลืมกินสามสี่วันก็ไม่เป็นไร
เออ
อ้อ
เออ
เอ่อยา เอช ไอ วี เนี่ย คุณจะต้องกินตรงเวลาแบบเป็นนาทีเลย
โอ้ต้องนาฬิกาต้องตรงเป๊ะอ่ะ
ใช่หัวเขาบอกหมอบอกว่าคุณกินเที่ยงหกโมงคุณก็ต้องกินเที่ยงเป๊ะหกโมงเป๊ะ
เพราะ
มึงจะไปเป็นไปทำเหี้ยอะไรมาก็ตามมึงก็ต้องกินยาตรงเวลา
ต้องกินตอนนั้น มันมีผลมากการกินยาตรงเวลาเป๊ะเนี่ย
เออแล้วแล้วใครอยากเป็นใครจะอยากเป็นเอดส์วะ
ก็ใช่ไงเฮีย
ก็นั่นน่ะสิ แล้วใครอยากจะท้องด้วย
เออ
เออ เฮ้ยมันมีนะเว้ยไอ้พวกแบบเนี่ยไงเย็ดได้ก็ท้องได้เนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท้อง
เราจะจะพูดเราจะพูดไม่เราจะพูดไม่เรื่องนี้จะจะได้กระทองได้เนี่ยเราเราเคยเขียนไปแล้วนี่
ไม่ไม่ไม่
เย็ดได้ก็ท้อง
เออเขียนแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
เย็ดได้ก็เย็ดได้ก็เลี้ยงลูกได้ไม่ใช่เหรอวะตอนแรก
เย็ดเย็ดได้ก็เลี้ยงได้สิ
เออเออเย็ดได้ก็เลี้ยงได้สิแต่ถ้าเย็ดได้แล้วท้องได้เรื่องปกติอยู่แล้ว
เออ
เออว่ะ
เออ
<laughs> เออไอ้เหี้ยเมาไอ้สัส
เออเออยัดได้ก็ท้องได้ก็ปวดสินะมันก็ต้องท้องได้
โอ้
เออ
ดิเออไม่ใช่ประกัน
เออ
แต่ว่าเย็ดบางแบบมันก็ท้องไม่ได้
เออ
เออ อยู่ที่ว่าเสียบรูไหน
เย็ดได้ก็เลี้ยงได้นี่แม่งขำจริงเลย
เออ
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 ซึ่งกูก็ไม่เข้าใจกูกูกูก็คิดตั้งแต่แรกกันนะว่ามันว่ามันเดี๋ยวต้องโดนล่างไม่หมดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
แม่งก็โดนจริงๆด้วย
เนี่ยมันก็มีคนทำการ์ตูนแก้แล้วไงตั้งแต่ ไปเย็ดมาท้องก็โดนด่าทำแท้งมึงก็บอกว่าเป็นแม่ใจมาร
อืม
เออ
เลี้ยงลูกมาก็บอกโอ้ยมึงพลาวจังเลยนะมึงไพร่จังเลยนะอีสถุนนี่ทำไมมึงไม่ทำหน้าเศร้าส้อย
เอา
เออ
เห็นไหม
แล้วมัน
มึงเห็นฟัง
เออ
fuck up ของ logic ไหมว่ามัน fuck up ขนาดไหน
มันฟักอัพมาก
เออ แล้วบางครั้งเด็กคนนั้นเขาอาจจะคุมกำเนิดแล้วแล้วซวยก็ได้
เออ
หรือต่อให้เขาเย็ดสุดกันทุกวัน แต่สมมติว่าถ้าเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะเลี้ยงลูก
ก็ก็สิก็สิทธิ์ของเขาเปล่าวะ
แล้ว ได้มันเป็นสิทธิ์ของเขาเราควรที่จะทำให้คนเราตระหนักว่าการมีลูกโดยไม่พร้อมมันลำบาก
เออ
ให้คนไปเขาเขาสมัครใจ
ที่จะไม่มี
ที่จะดูแลตัวเองใช่
ใช่
ไม่ใช่ให้คนที่มีมีลูก
รู้สึกว่าตัวเองเป็นเดนมนุษย์
อ่า
เออ
การทำให้คนอื่นเป็นเดนมนุษย์เนี่ย มันมันมีอะไรน่าพิสมัยตรงไหน
มันไม่มีเหี้ยอะไรดีขึ้นเลยนะ
เอาก็ก็มึงใหญ่กว่าเขาไงก็นี่โอ้ยเฮียเดือนมนุษย์อีเดือนมนุษย์
อ๋อ
เดือนมนุษย์
ทำให้พวกทำทำให้พวกที่เหลืออยู่มันดีขึ้น
บ้านเรานี่แม่ง หล่อเลี้ยงสังคมด้วยอะไรแบบนี้จริงๆนะ
เออ บ้านเราอยู่ด้วยความเกลียดชัง
ที่ว่ะ
มันต้องมีอะไรให้เราอยากให้เราเกลียด
และมีอะไรสักอย่างที่จะให้เราทำตัวเหนือกว่า
ใช่
ขอทานถึงไม่หมดไป
อืม
เออว่ะไม่งั้นขอทานก็หมดไปแล้ว
เออ
เรารู้ทั้งรู้นะว่าการให้เงินขอทานเนี่ยส่วนใหญ่จะไปไหน
อืม
ไม่นับพวกไอ้ที่เป็นเด็กเล่นดนตรีนะไอ้พวกนั้นก็เห็นอยู่ว่ามันก็ได้ไปใช้อะไรของมันจริงๆแหละหรือมัน
อ่า อืม
เออ
ต่อให้มันต้มตุ๋นก็ช่างหัวมันเถอะเพราะมันก็เล่นดนตรีแล้ว
เอ้าตานายแล้วตานายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหรอ